สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนลงธีมพวก Sally กับ Leonard ในไลน์กันนะครับ ขั้นแรกครับ ให้เราโหลดไอไฟล์ฟรีนะครับ จากนั้นครับเราก็ไปที่ลิงก์ที่ผมใส่นะครับ แล้วก็พอไปที่ลิงก์ที่ผมใส่นะครับ
อืม
มันก็จะมี zip ใช่ไหม ให้เรา extract แบบนี้ครับมันก็จะได้แบบนี้ครับสามไฟล์นี้นะครับ และขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือ
เปิดคอม
เปิดคอม
อ่า
และทำให้เอาเครื่องเอาเครื่องเราเนี่ยไป connect กับคอมของเรานะครับ และจากนั้นขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือ เปิดไอทูอ้าว เปิดไอทูไง เปิดไอทูอยู่ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ไอทูซื้อบื้อหรือเปล่า
นึกว่าไอตูน
นี่ครับ ไอทู นะครับ แล้วก็เปิดไปนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
อ่าสุดๆ
ไม่ ไม่มีไม่มีปุ่มนี่เลยอ่ะอัปเดตเลยอ่ะ
อัปเดตเลย
ไม่มีอะไรเลย
สงสัยอาจจะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอยู่ใน
อุ้ย นี่ไม่ละนี่
ผมอยู่ในช่วงการอัปเดตนะครับเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เย้
อืมเปิดเร็วมาก โอเคครับ complete ไม่งั้นมันจะปิดในภายในอัตโนมัติครับ
โอเคครับ
โอเคครับ เสร็จแล้วครับ Space X นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะไปที่
What
แอปพลิเคชันครับ แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันที่น่าสดใส
อย่าเวอร์ได้ไหม
อืมรอแป๊บหนึ่งครับ
ไม่เห็นหน้าสดใสเลยฉันว่านายหน้าสดใสมากกว่า
อืม รอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะโหลดไฟล์มานะครับ ขั้นตอนแรกครับให้เรา search ว่า ไอไฟล์ฟรีครับ แล้วก็คลิกที่ browse นะครับ จากนั้นผมก็ต้องไปที่เออ document เลือกไหนครับคุณ
เออ
ลีโอนาหรือแซลลี่
สลีดีกว่า
โอเคแซลลี่ นี่ครับเราก็จะเจอสามไฟล์นี้ครับ และตอนนี้ครับก็อย่าเพิ่งลบนะครับ เพราะว่าเราจะรอแอปไลน์นะครับ โอเค อ้าว เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อไม่งั้นก็ต้องไม่งั้นก็ต้องกดปุ่มนี้ครับเออไม่
กดไม่ได้ครับ
กดไม่ได้ตายห่าอ่ะก็ปิดไปก่อนเลยดีกว่า
อืม ปิดไปก่อน
แล้วค่อยเปิดร้านใหม่เสร็จ
โอเค L I เฮ้ย อืม ไม่เจอแอปไลน์เลย เออเจอละแอปไลน์ ไป browse แอปไลน์นะครับ
Blouse
แล้วก็ recommend ครับไม่ไม่
อือฮึ
ไม่ใช่ไลน์แอปครับ library ครับ
เอ้า
เออ library ครับ
แล้วทำไมเปิดไลน์แอปทำมังกี้อะไร
เออ งงหมดครับ โอเคครับเอ้เราคลิกที่ Library Application Support Theme Package เลือกหนึ่งทีมครับ อย่างสมมติว่าผมเลือกทีมนี้ครับ
อือฮะ
แต่ว่าเราจะต้องลบสองไฟล์นี้นะครับ คือเราต้องลบสองไฟล์นี้
อ้าวทำไมต้องลบสองไฟล์นี้ด้วยวะเดี๋ยวนะ
ก็ผมจะต้องการ ผมต้องการที่จะลบไงครับ เพราะว่าถ้า ขอแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าผมกำลังใช้ ใช้ในทางที่ถูกต้อง นี่ครับ บินเขาใช้บาวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไปที่บาวเลยนะครับ ไปต้องเราต้องลบนะ
เฮ้ยไม่เอา
เราต้องลบนะ สิ่งนี้เราต้องลบนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปลบเซิร์ฟก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนี่
โอเค
อ่ะเสร็จปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
โอเค เราจะ delete ยังไงใช่ไหมอ้าวอ้าววินมาดีมามา delete นี่
What's up
delete ดิ
ทำไมต้องดีทำไมต้องให้ตืดมาดีเลยด้วยตืด
นี่ครับ มันก็จะทำการ delete ครับ จากนั้นครับ
เออแล้ว save ใหม่ได้ไหมถามหน่อยดิโอเค
โอเค
อ้าว
ทำไม เออ
เอาตัวใหม่ได้ไหมนาย
และจากนั้นเราก็ต้องเอากด X ครับ แล้วก็ไปที่ไอไฟล์ฟรีครับ หลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วครับ ไอไฟล์ฟรีนี้สามารถโหลดได้จาก App Store นะครับผม เฮ้ย ไอไฟล์ฟรี เออ เจอแล้วครับ เราก็ไป browse ของเขาครับ Economy Sally
เซ 里别不进走，就走。
นี้ครับ เราก็ต้องไป Copy ให้ตรงนี้ครับ เพื่อนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำทุกอย่างให้มันดีครับ เราต้องทำแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วครับ แล้วก็ปิด X ให้เขาครับ มาปิด X ให้ ไอไฟล์ครับ ไปที่ ไลน์ ครับ แล้วก็ไปที่ Library Application Support
กีไม่เกต
ไปที่ทีม Package แล้วก็ไปที่ทีมที่เราใช้ นี่คือทีมของบาวครับ แล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับ โอ้ ใหญ่เกินไปครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการใส่ไฟพวกนี้ลงไปครับ อ่าใส่ไฟพวกนี้ลงไปครับ โอเคครับ แล้วเราก็จะทำการใส่เข้าไปเลยครับ แล้วไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงครับ ระหว่างได้กับไม่ได้ครับ นี่ครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ
อืม
ก็
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดอ๋อฮ่า
ผมก็ปิดไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันนานมากเลยครับ แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ระหว่างได้หรือไม่ได้ครับ ผลที่ออกมาครับโอ้ได้จริง ๆ ด้วยครับ นี่ครับเราต้องทำโอ้โหเนอร์เซลลี่ครับมาทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมใหม่ที่สุดในโลกไม่
ไม่เห็นใหม่เลย
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ใช่
ไม่เห็นใหม่เลยไก่แก่มาโล
นวัตกรรมนี้ครับของแฮกไลน์ครับแฮกไลน์ทีมครับ เดี๋ยวคราวหลังครับ ผมก็จะมาสอนสอนเครื่องที่ jailbreak นะครับ นี่คือเครื่องที่ไม่อันไม่ jailbreak นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวไปด้วยนะครับ
อืม อะไรวะ
สวัสดีครับ